Head-up Display หรือหน้าจอแสดงข้อมูลที่สำคัญต่อการขับรถ เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน เป็นสิ่งที่ถูกนำมาใช้ในรถยนต์จนเริ่มกลายเป็นฟีเจอร์พื้นฐานไปแล้วค่ะ และในงาน CES สองพันสิบหก ที่ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา BMW ค่ายผู้ผลิตรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จากเยอรมนี ก็ได้นำเทคโนโลยีคอนเซปต์หมวกนิรภัย ที่ทำหน้าที่เป็น head-up display สำหรับมอเตอร์ไซค์มา showcase เอาไว้ด้วยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือ BMW Motorrad Vision Head-up Display คอนเซปต์หมวกนิรภัยจากโลกอนาคต มาพร้อมกับจอโปร่งแสงที่ติดอยู่บริเวณดวงตาด้านขวาของผู้สวมใส่ ซึ่งสามารถถอดเก็บได้ หน้าจอนี้ทำหน้าที่ในการแสดงผลข้อมูลสำคัญสำคัญอย่างเช่นความเร็วหรือเกียร์ ในระหว่างที่ผู้สวมใส่กำลังขับมอเตอร์ไซค์ โดยจะแสดงผลอยู่ตรงหน้า ทำให้ไม่จำเป็นต้องละสายตาจากท้องถนนเพื่อก้มลงมองเลยค่ะหมวกนิรภัยเชื่อมต่อแบบไร้สายเข้ากับตัวมอเตอร์ไซค์ของ BMW ทำให้สามารถแสดงผลสถานะของมอเตอร์ไซค์อย่างระดับเชื้อเพลิงหรือว่าแรงดันลมยางได้ คนของ BMW อธิบายให้ Sueching ฟังว่า หมวกนิรภัยจะติดตั้งมาพร้อมกับกล้องหน้าและกล้องหลัง ให้สามารถบันทึกภาพในระหว่างการขับขี่ และเนื่องจากเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ ทำให้หากมีสายเรียกเข้าเมื่อไหร่ ผู้ขับขี่จะเห็นชื่อของคนที่โทรมาผ่านทาง display ทันที และสามารถใช้ปุ่มที่แฮนด์มอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายเพื่อรับหรือวางสายได้ ถ้าเลือกรับสายก็จะสามารถคุยโทรศัพท์ผ่านหมวกนิรภัยได้เลยค่ะหมวกนิรภัยรุ่นต้นแบบนี้ใช้แบตเตอรี่ที่อยู่ได้นานประมาณ หก ชั่วโมง โดยช่องใส่แบตเตอรี่จะอยู่ที่ด้านหลังของหมวกค่ะ ฟังมาถึงขนาดนี้แล้ว Sueching ก็ต้องไปลองเองให้รู้แล้วล่ะค่ะ ว่ามัน work แค่ไหน
ตอนนี้ Sueching ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาทดลองหมวกนิรภัยอัจฉริยะของ BMW ค่ะ Okay, so I'm ready. ตอนนี้เราก็ติดแว่นตาเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ Sueching เห็นก็คือมีตัวอักษรอยู่ข้างหน้านะคะ เขียนว่า BMW Motorrad Vision Head-up Display ซึ่งก็คือชื่อของหมวกนิรภัยนี้เองนะคะ ตอนนี้สิ่งที่ Sueching เห็นก็คือว่า แว่นกำลังบอกว่าสถานะต่างๆ อย่างเช่นล้อนะคะ ระดับน้ำมันของมอเตอร์ไซค์ อยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ก็กำลังเป็น display บอกขึ้นมาเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้ Sueching ออกมาจากโรงรถแล้วนะคะ ก็กำลังขับตรงไปค่ะ แล้วก็ตรงหน้าเนี่ยก็เห็นเป็น speed นะคะ ว่ากำลังไปที่ความเร็ว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่ะ แล้วข้างล่างเนี่ยนะคะ ก็มีให้เห็นด้วยว่ามีลมเป่าขึ้นมา เพราะฉะนั้น Sueching ก็จะรู้สึกเย็นค่ะ เหมือนกับกำลังขับอยู่จริงๆ
จากการทดลองสวมหมวกนิรภัย BMW นี้ดูแล้วนะคะ แม้สิ่งที่ Sueching เห็นบนหน้าจอเป็นตัวอักษรสีเขียวนั้นยังมีช่วงจังหวะที่พร่าเลือนอยู่บ้าง อาจจะเพราะค่าสายตาของตัวเอง แต่ Sueching ก็รู้สึกว่าคอนเซปต์นี้จะช่วยให้ผู้ขับมอเตอร์ไซค์นั้น สามารถขับได้สะดวกและปลอดภัยขึ้นแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันนะคะว่า แล้วหมวกนิรภัยสุดล้ำนี้จะเริ่มวางขายได้เมื่อไหร่ค่ะ
So right now, can the drivers get this connected helmet already?
Unfortunately not. It's still a prototype. We see a huge demand from all the people here, and the first question I get is, can I buy it? When can I use it? And we would love to see this um, as soon as possible, but please understand that it will take some time to make this product ready for all markets and for all conditions. So expect a product like this or similar to this within the next three years.
สาม ปีก็คงจะไม่นานเกินรอใช่ไหมคะ ในระหว่างนี้หากนักขับมอเตอร์ไซค์คนไหน อยากได้หมวกนิรภัยที่คอนเซปต์คล้ายๆกันมาใช้ไปก่อน อันที่จริงแล้วในท้องตลาดก็มีของแบรนด์อื่นที่กำลังจะเริ่มวางขายเร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่าความโดดเด่นของหมวกนิรภัย BMW นั้นอยู่ที่ความสามารถในการเชื่อมต่อกับมอเตอร์ไซค์จากแบรนด์เดียวกันได้นี่แหละค่ะ ที่ยังไม่มีคู่แข่งคนไหนสามารถทำได้เลยค่ะ